สวัสดีครับ ก็พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมโกนะครับ ที่ Jicko Auto Design วันนี้ก็มารีวิว Ford Everest นะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ ก็สีขาวนะครับคันนี้ ที่เห็นเห็นเด่นๆ ตอนนี้ก็คือจะน่าจะเป็นเรื่องล้อนะครับ ที่มีการตกแต่งดีไซน์ขึ้นมา ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนล้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานทีละชิ้นกันดีกว่า เหมือนเดิมครับ กระจังหน้าของเราเป็นการแรปด้วยสี Deep Black นะครับ เป็นสีด้านๆนะฮะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตหน้านะครับ เป็นสี Deep Black เหมือนกัน เราจะซูมให้ดูนะครับว่าของเราก็จะเป็นงานที่ไม่มีรอยต่อนะครับ มีต่อนิดเดียวนะครับสำหรับชิ้นนี้นะฮะหลังคาคันนี้ทำเป็นสีดำเงานะครับ แค่หลังคาอย่างเดียว ไม่ได้ทำครึ่งคันนะครับ แล้วก็เป็นกระจกมองข้างนะครับ โลโก้ สองจุดสอง นะครับ มือเปิดนะครับ แล้วก็คิ้วด้านหลัง แล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับ มาดูกันที่ล้อบ้างครับ ล้อคันนี้เป็นการพ่นสีนะครับ ด้วยสีดำด้านนะฮะ แล้วก็ตกแต่งรอบๆด้วยงานสติกเกอร์นะครับ ก็ได้เป็นได้แหวกแนวขึ้นมาอีกหน่อยครับ มีอะไรนิดนึงนอกจากสีดำล้วนๆเลยนะครับ ลองดูไกลๆก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นแนวอีกแนวหนึ่งนะครับ ในการตกแต่งที่ไม่หวือหวามากนักนะครับ ไม่เยอะเล็กๆน้อยๆก็สวยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับ สวัสดีครับ